สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันแรกของการทำงานเขาก็เริ่มทำงานแล้วครับ วันนี้วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ได้ขับรถไปส่งลูกค้า ลูกค้าเปิดมาพอรถมาจับมาจองรถนะครับ ถูกใจละนะครับ หมายตาไว้ละ เอากันนี่ละนะครับ แต่เปิ่นไขได้เลิกดีๆ วันดีๆ ยามดีๆ ของปีใหม่นะครับบ่มีปัญหาครับ วันนี้เขาได้เตรียมรถไว้ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ จะเป็นรถรุ่นอย่างยี่ห้ออย่างติดตามรับชมกันครับ ไปกันเลยครับ มาถึงเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่บ้านหม่งตึดวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งรถคันแรกเลยนะครับ ส่งรถคันแรกของปีเลยป้ายที่เป็นรถปืนกับปี หกแปด นี่นี่เป็นรถลงท้ายหกแปดแถมนะครับ เป็นรถอะไรอย่างพอเลยครับ อันนี้เป็น Honda Civic นะครับผมนี่ส่งเฮอปเลี้ยงลูกออนอีว่ะ <laughs> บ้านนี่บอก รถมีบอกพอใจซื้อเพิ่มกันหนึ่งจอดปุ่นสองละนี่แหมหนึ่งเป็นสามละรถเครื่องแหมสองอยู่กันอีกคนนึงก็อยู่กันสองคน <laughs> เอารถหีบเลยมั้งเนาะนี่ครับอยู่กับปอเลี้ยงหนึ่งออนนี่นี่ครับผมอยู่กับ แบ็คนะครับเจ้าของรถ Honda Civic ไปจะได้มาจะได้ของในตีไปพอรถข้างในครับ
ก็พอหันในหันในเฟซนี่เนาะ
อ๋อในเฟซที่ตามมันตลอดเลย
โอ้โหติดตามตั้งแต่สิบปีละ
สิบปีละโอ้โหนี่คือว่าแฟนตัวยงเลยเนี่ยละอ่า
<laughs> เออไปมันไปมันมา
ไปมันพร้อมนะครับ คือขายไปผ่านมามาได้คือเล้งไว้ไว้ไว้ละเนาะอ่าว่า
เออ เออแฟนเล้งไว้เขา
รถ อืม คือรถบอกพอใจที่บ้าน
ก็
ฮะ
ฮือลูกซื้อฮือลูก
ซื้อหลง <laughs> ซื้อหลงใจนะครับเพราะเพราะว่าพูดแหมสองนี่แหมสองซื้อมาแหมหนึ่งนะครับเปิ่นมีธุรกิจส่วนตัวเพิ่มแหมหนึ่งตัวนะครับผมอ่าจะทำมาเป็นรถเจ้าไว้เนาะ
เออ ครับ
อ่าครับใครต้องการรถเจ้านะ Honda Civic ตัวนี้นะเพื่อจะปล่อยเจ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับผมเดี๋ยวเฮอแบกฝากเบอร์เฮอครับ เอฟ ซี เราว่าใครจะมานานไม่เอานานนะครับต้องการรถดีรถงามเอาไว้เจ้าไว้ครับสักหนึ่งกันเนี่ยนะครับก็นี่ไปจะปล่อยเจ้ายูเลสก็เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของเอาคนเดียวเจ้าของคุยง่ายนะครับขอเฮอขันตั้งถึง
ครับ
สำคัญเลยขันตั้งถึงเนี่ยคุยง่ายนะครับฝากเบอร์เฮอครับทีมงานหรือ เอฟ ซี ตั้งบ้านเราว่าใครจะเจ้ารถนี่นะครับ เบอร์ยังครับ
<laughs> เบอร์ศูนย์แปดเก้าครับเก้าเก้าเจ็ดสองหนึ่งหกเก้าครับ
นี่ครับติดต่อคุณแบกได้เลยนะครับผมครับสาวงามรถฟรี ลดราคาผมก็
ก็หลั่นกึ่งเลยอ่ะ
หลังคือ <laughs> ว่าอู้หอมตำมวลกันมาได้นะครับผมอ่านะครับใครอยากจะเจ้ารถนะครับตีมาแอลน่านเนาะพื้นที่ปล่อยกลางในพื้นที่น่านเท่านั้น
แม่นครับใน
อืมครับต้องการรถรุ่นอย่างยี่ห้ออย่างอ่าเดี๋ยวคุยกันครับเจ้าของบนพอนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแบ็กมากนะครับที่ไว้วางใจรถบ้านครอบครัวยนตการนะครับได้เอารถดีรถงานไปใจละไม่ได้ลืมแนะนำบอกต่อยิมเนอร์
ครับ ครับผม
นะครับผมอ่ะขอขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับกันนี่เลยอ่ะเราป้าบอกกันว่ารถสวยใสไร้สิทธิจะได้นะครับผมเปิดไปพอหมายตาตั้งแต่ปีหกเจ็ดแล้วครับนะครับปีหกแปด มาส่งรถคันแรกของปีของเขาเลยครับ Honda Civic กันนี่นะโอ้โหบอกเลยว่างามมากๆนะครับนี่เพื่อเปิดปล่อยเจ้าไปเพื่อลูก้าใจนี่บอกเลยว่าโหโคตรคุ้มมากนะครับเลยราคาแบบสบายสบายเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนเด้อไผอยากได้รถดีรถงามนะครับรถตีกล้าครับประกันราคาขายให้ทุกรูปแบบซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจมาหาเขาที่นี่ได้เลยนะครับผม